ครับก็สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นะครับสำหรับในค่ำคืนนี้เราก็กลับมาพบกับการติวออนไลน์ผ่านอย่างเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นะครับในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะซึ่งรายละเอียดในวันนี้ก็จะเป็นแนวข้อสอบ ในส่วนวิชาการศึกษานะฮะซึ่งจัดอยู่ในเนื้อหาวิชาส่วนของภาค ขอนะทีนี้การสอบพนักงานราชการเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันกับการสอบครูผู้ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวบทกฎหมายแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะมันตัวเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นท่านอ่านตัวนี้นะก็ใช้สอบครูผู้ช่วยได้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็ตั้งใจอ่านให้มากๆนะครับอย่าย่อท้อนะบางทีมันก็จะเหนื่อยจากการทำภารกิจจากภาระงานในแต่ละค่ำคืนในแต่ละวันคืนนี้นะครับ ก็ต้องผ่านให้มันให้ได้นะเพราะว่าความหวังของเรามันอยู่ข้างหน้าเส้นชัยมันใกล้ถึงแล้วแหละนะเพียงแต่ว่าพวกเราก็ต้องอาจจะใช้เวลาในช่วงเท่าที่มีเนี่ยนะครับในการพัฒนาตัวเองในการอ่านหนังสือในการที่จะหยิบจะจับเพื่อเสพเอาสารสนเทศในสิ่งที่มันควรจะต้องเสพเข้าไปเนี่ยนะฮะให้มากๆนะก็สวัสดีสมาชิกเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์ทุกคนนะครับที่ทักทายกันเข้ามา ผ่านอย่างเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นี่แหละ นะฮะวันนี้ก็ แนะนำในเรื่องของการติวออนไลน์นะผ่านอย่างเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์ซึ่งเนื้อหารายละเอียดเนี่ยจะเป็นเนื้อหารายละเอียดในภาคกและภาคขอในการเตรียมความพร้อมสอบครูผู้ช่วยทั้งสี่สนามไม่ว่าจะเป็นครูกทม ครูสพทครูอาชีวศึกษาแล้วก็ครูกศนนะครับทั้งภาคกและภาคขอและไม่ได้ติววิชาเอกให้ซึ่งพวกเราลงทะเบียนสามร้อยบาทจะได้รับเอกสารนะทั้งภาคกและก็ภาคขอนะครับในกลุ่มของพวกเราแล้วก็มาดูออนไลน์ย้อนหลังก็ได้นะในคลิปวิดีโอของเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์แล้วก็จะมีเวลานัดหมายนะฮะในแต่ละค่ำคืนอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีการนัดหมายว่า ค่ำคืนนี้เราจะมีการติวในเรื่องอะไรนะฮะซึ่งวันนี้ก็มีการส่งเอกสารข้อสอบให้พวกเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีข้อสอบอยู่ทั้งหมดแปดสิบห้าข้อใช้เวลาในการติวสองวันนะฮะก็จะเป็น part ครึ่งหนึ่งวันนี้นะฮะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็น part ของวันศุกร์นะครับวันนั้นพวกเราก็ได้ฝึกฝนในการทำนะอยากให้พวกเราได้ทำก่อนนะทบทวนไปด้วยกันทบทวนไปด้วยกันนะครับในทุกๆวันที่มีการติวผ่านอย่างเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์เนี่ยก็จะเป็นการตักตวงความรู้เข้าไปอันนี้เป็นการลงทะเบียนสามร้อยบาทนะครับรายละเอียดขึ้นอยู่หน้าหน้าจอขณะนี้เมื่อได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็แนบสลิป add ไลน์เข้าไปที่ ไอ ดี ดังกล่าวนี้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าหน้าจอในขณะนี้เนี่ยนะครับ แล้วพวกเราจะได้เข้ากลุ่มนะแล้วนอกเหนือจากนี้ก็ได้รับเอกสารย้อนหลังได้ด้วยนะพวกเราก็จะได้รับเอกสารย้อนหลังนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจในรายละเอียดคอร์สติวออนไลน์ก็ทักทายถามกล่าวกันเข้ามาได้นะครับกับเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์ทีนี้ ก็จะมีค่ายใหญ่นะเรียกว่าค่ายคนชนเป้าเป็นปีที่หกแล้วนะครับมีทั้งหมดสามรุ่นโดยรุ่นแรกจะเริ่มในวันที่ หนึ่งถึงห้า เมษายนรุ่นนี้จะรับทุกวิชาเอกเพราะฉะนั้นใครไปจบเอกใดมาก็แล้วแต่นะครับอยากจะมาติวทั้งภาคกและภาคขอเนี่ย กับอาจารย์โน้ตตัวเป็นๆเลยเนี่ยนะครับที่จังหวัดชัยภูมินะเราติวกันแบบเข้มข้นและกลมกล่อมนะบางวันก็มีการสอบท่องปากเปล่าด้วยนะเพราะนั้นเข้มงวดกวดขันมากนะเน้นทั้งเนื้อหา ที่จะเป็นจุดไฮไลท์ในการออกข้อสอบนะครับแล้วก็รวมไปถึงแนวข้อสอบนะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็อยู่ในคอร์สในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับใครที่สนใจนะฮะก็ทักทายถามกันเข้ามาได้ในรุ่นที่สองครับในรุ่นที่สอง เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ นะห้าวันสี่คืนเหมือนกันนะครับเฉพาะวิชาเอกปฐมวัยใครที่เป็นครูปฐมวัยอยากจะ อยากจะลงติวนะเพื่อจะได้บรรจุในรอบนี้ปีนี้เนี่ยนะครับก็ลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะกับอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นะครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายเริ่มในวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับยาวไปเลยนะฮะห้าวันสี่คืน เฉพาะครูวิชาเอกวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นใครลงวิชาเอกวิทยาศาสตร์นะครับเตรียมความพร้อมให้ดีเลยนะเตรียมความพร้อมให้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดสามรุ่นสามรุ่นมีเฉพาะในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็มีเฉพาะที่จังหวัดชัยภูมิ ก็มีสมาชิกของพวกเราหลายคนทั้งเหนือใต้กลางออกตกนะครับทักทายถามกันเข้ามานะฮะเดี๋ยวก็จะเริ่มเปิดให้พวกเราได้ลงทะเบียนนะมีจำนวนจำกัดในแต่ละคอร์สเนี่ยรับเพียงสามสิบคน รับเพียงสามสิบคนนะฮะเพราะว่าสถานที่ที่เราใช้ในการติวติวเข้มข้นแบบนี้นะฮะมันมีจำกัดด้วยพื้นที่นะครับวันนั้นก็จะเข้มข้นนะในในในแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับโอเคนะฮะวันนั้นให้พวกเราเตรียมความพร้อมให้ดี นะเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับกับอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นะครับนะทีนี้รายละเอียดในค่ำคืนนี้เนี่ยนะเราจะมาพูดถึงประเด็นข้อสอบวิชาการศึกษานะครับมีทั้งหมดแปดสิบห้าข้อนะแต่เราจะแบ่ง part ทำนะแบ่งครึ่งทำนะครับซึ่งใครจะไปสอบสนามไหนวิชาการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นวิชาในภาคขอนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสอบพนักงานราชการซึ่งตอนนี้มีการสมัครอยู่ในหลายเขตพื้นที่การศึกษานะฮะพวกเราอย่าไปเกี่ยงว่ามันเป็นพนักงานราชการเพราะนั้นมีอะไรให้พวกเราเอาให้หมดนะครับมีอะไรให้พวกเราเอาให้หมดนะครับทีนี้เราไปดูรายละเอียดกัน นะเราไปดูในรายละเอียดนะครับก็สวัสดีสมาชิกทุกคนนะที่ทักทายกันเข้ามานะครูวัชรินทร์ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับครูปักนะเดี๋ยวจะเรียกตัวเข้าพบด่วนนะฮะ นะเดี๋ยวพวกเราจะมาทำการทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะที่บ้าน ของอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นี่แหละนะครับนะใครที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมาติวกันที่บ้านอาจารย์โน้ตได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนที่อยู่ไกลๆเราก็มาติวออนไลน์แบบนี้นะฮะติวออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้รายละเอียดในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเราจะมาดูใน ส่วนของวิชาการศึกษาในข้อแรกนะในข้อแรกเนี่ยนะครับเราถามว่าไงครับการประเมินหลักสูตรในข้อใดที่ควรใช้นักประเมินทั้งนักประเมินภายในและนักประเมินภายนอก การประเมินหลักสูตรในข้อใดที่ควรใช้นักประเมินทั้งนักประเมินภายในและนักประเมินภายนอกครับกอไก่การประเมินก่อนการใช้หลักสูตรขอไข่การประเมินระหว่างการใช้หลักสูตรคอควายการประเมินหลังการใช้หลักสูตรครับและงองูการศึกษาความเป็นไปได้ของหลักสูตร ตอบข้อไหนครับ พวกเรามาลองตอบกัน นะลองตอบผ่านในเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์นี่แหละนะบางทีพวกเราก็ไปเจอ นะฟังเสียงอาจารย์โน้ตอยู่ดีๆนะพวกเราก็ไปเจอในโลกออนไลน์อื่นนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในช่อง YouTube หรือ Google เนี่ยเวลาพวกเราสืบค้นดูเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นแล้วนะฮะแต่นะฮะถ้าเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาในเพจอาจารย์โน้ตติวเตอร์ นะครับเข้ามาแล้วมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเวลาที่มีการอัพสารสนเทศ ข้อสอบข่าวสารการติวออนไลน์พวกเราก็จะได้เป็นผู้ที่รับฟังนะแล้วก็รับรู้เข้าใจนะครับ ข้อแรกคำตอบคือข้อไหนครับตอบข้อคอควาย นะตอบข้อคอควายนะครับ ต่อไปในข้อที่สองฮะ อะไรที่ไม่จำเป็นเห็นไหมขีดเส้นใต้มาให้ด้วยว่าไม่จำเป็นนะครับต้องพิจารณาในการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินหลักสูตร จำกันได้หรือยังเนี่ย ลืมไหมห้ามลืมนะครับอะไรที่ไม่จำเป็นต้องพิจารณาในการสร้างเครื่องมือในการใช้ประเมินหลักสูตรครับกอไก่คุณลักษณะที่ต้องประเมินขอไข่วัตถุประสงค์ของการประเมินคอควายขอบเขตของการประเมินและงองูนิยามศัพท์เชิงปฏิบัติการ ตอบข้อไหนครับ ให้ลองตอบเข้ามาเลยนะฮะ เรามาผิดในสนามฝึกเนี่ยมันดีกว่าไปผิดในสนามที่พวกเราต้องลงจริง นะอันนี้ก็จะเป็นการขัดเกลาและก็ทบทวนของพวกเราไปในแต่ละค่ำคืนนะครับนอกเหนือจากนี้ก็จะมีอาจารย์อยู่หลายๆสำนัก เอาเนื้อหารายละเอียดมาติวให้กับพวกเราทั้งนั้นเลยนะพวกเราพยายามที่จะเก็บและตักตวงให้มากที่สุดนะครับ คำตอบในข้อที่สองตอบข้อขอไข่ นะวัตถุประสงค์ของการประเมินนะครับ ต่อไปในข้อที่สามขั้นตอนหลังจากขั้นตอนในการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินหลักสูตรคือข้อใดขั้นตอนหลังจากการสร้างเครื่องมือ นะครับ ในการประเมินหลักสูตรคือข้อใดกอไก่การทดลองใช้เครื่องมือขอไข่การปรับปรุงเครื่องมือคอควายหาคุณภาพเครื่องมือและงองูครับหาความตรง คำตอบในข้อที่สาม ตอบข้ององูนะครับหาความตรงนะครับ ในข้อที่สี่จุดมุ่งหมายของการประเมินหลักสูตรคืออะไรนะก็จะมีตัวเลือกให้สีหมดสี่ตัวเลือกนะกอไก่ก็จะบอกว่าหนึ่งและสองถูกขอไข่หนึ่งและสามคอควายสี่และสามและงองูสองและสี่ครับ คำตอบในข้อสี่ตอบข้อไหนครับตอบข้อขอไข่นะหนึ่งกับสาม จุดมุ่งหมายในการประเมินหลักสูตรเนี่ยอันแรกเลยก็คือเพื่อนำเสนอสารสนเทศเชิงประเมินที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรแล้วก็อันที่สองก็คือเพื่อบันทึกผลการประเมินหลักสูตร ต่อไปในข้อที่ห้านะครับข้อใดไม่ใช่ความหมายความสำคัญของการรายงานการประเมินหลักสูตร ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของรายงานการประเมินหลักสูตรกอไก่เป็นแนวทางในการตัดสินใจขอไข่ ไว้สำหรับเตือนความจำผู้ประเมินคอควายพัฒนาความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และงองูครับ ช่วยมาตรฐานวิชาชีพ ข้อสี่ตอบอะไรครับ เอาข้อห้าตอบอะไรครับ คำตอบในข้อที่ห้านะฮะตอบข้ององู นะฮะมันไม่ใช่ความสำคัญเนี่ยนะครับ ต่อไปในข้อที่หกข้อใดคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญของครูผู้สอนในการใช้ผลการประเมินหลักสูตร เน้นนะฮะในการใช้ผลการประเมินหลักสูตรนะครับคำตอบในข้อที่หกตอบข้อไหนขอไข่นะเอามาเป็นแนวทางในการให้คำปรึกษาแล้วก็แนะแนวผู้เรียนนะเพราะว่าเขาถามว่าเป็นจุดสำคัญของครูผู้สอนถูกไหมในการนำเอาผลการประเมินหลักสูตรมาใช้เพราะนั้นมันก็จะเป็นการใช้ในการแนะแนวให้คำปรึกษากับนักเรียนนะครับแล้วก็รวมไปถึงการให้รายละเอียดที่นักเรียนควรจะต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับต่อไปในข้อที่เจ็ดครับใครเกี่ยวข้องกับการประเมินหลักสูตรเพื่อพัฒนาการศึกษามากที่สุด ใครครับ นะมีผู้บริหารสถานศึกษาศึกษานิเทศครูหัวหน้าหมวดวิชาแล้วก็ครูผู้สอนประเมินผลหลักสูตรเนาะคนที่เกี่ยวข้องที่สุดคือใครครับคือครู นะครูเป็นผู้นำเอาไอ้เครื่องมือเนี่ยก็คือหลักสูตรเนี่ยไปใช้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนะครับในข้อที่แปดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้กำหนดโครงสร้างเวลาเรียนสำหรับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นไว้อย่างไรปัจจุบันเนี่ยมันเป็นของใหม่แต่เวลาที่พวกเราทำข้อสอบเนี่ยนะครับพวกเราต้องดูอย่างนี้นะฮะว่า ในข้อสอบเนี่ย นะในข้อสอบเนี่ยเขาถามหาหลักสูตรในปีใดเราก็ต้องตอบในปีนั้นนะครับคำตอบในข้อที่แปดตอบข้อขอไข่นะให้จัดเวลาเรียนไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมงต่อปี ข้อที่เก้า จากข้อความว สองจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง มีความหมายว่าอย่างไรข้อที่เก้าเนี่ยออกข้อสอบบ่อยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบอัตราจ้างสอบพนักงานราชการหรือแม้กระทั่งสอบบรรจุข้าราชการเนี่ยนะครับในข้อที่เก้าเนี่ยออกบ่อย นะฮะก็ถามว่าจากข้อความว สองจุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง มีความหมายว่าอย่างไร นะครับ อันนี้ต้องแปลความหมายให้มันชัดเจนถูกไหมนะออกข้อสอบบ่อยนะครับในข้อที่เก้าเนี่ยลองทำคำข้อสอบในข้อเก้าดูทำได้ก็ได้อีกหลายสนามนะครับทำได้พวกเราก็จะได้อีกหลายสนามนะฮะ พวกเราต้องแบ่งเวลาให้มันถูกนะฮะ เวลาในการที่เราจะอ่านหนังสือเวลาที่เราจะทบทวนข้อสอบนะแล้วก็เวลาที่เราจะพักผ่อนเนี่ยนะต้องแบ่งเวลาให้มันเด็ดขาดนะครับแล้วก็มีวินัยในตัวเอง นะครับเมื่อถึงเวลาอ่านหนังสือพวกเราก็อ่านแบบเอาจริงเอาจังอ่ะเมื่อถึงเวลาติวพวกเราก็ติวแบบเอาจริงเอาจังนะทำข้อสอบก็ทำแบบเอาจริงเอาจังนะครับไม่หยิบโยงไม่ฉกฉวยนะมาอ่านอ่านไปไปอ่านอ่านไปไปอ่านไปเล่นไลน์ไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะนั้นพวกเราก็ต้องอ่านแบบจริงๆจังๆต้องมีวินัยในตัวเองนะครับสร้างวินัยกับตัวเองให้ได้นะครับเพราะนั้นคำตอบในข้อที่เก้าตอบข้อไหนคำตอบคือข้อ กอไก่หลายคนตอบถูกนะครับชื่นชม กอไก่นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ใช่ไหมตัววอแหวนเนี่ยเห็นไหม สองจุดหนึ่ง คำว่าสองก็คือสาระที่ สองจุดหนึ่ง ก็คือมาตรฐานที่หนึ่งป สองทับหนึ่งก็หมายถึงว่าเป็นชั้นประถมศึกษาปีที่สองข้อที่อะไรครับข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบตอบข้อกอไก่นะครับออกข้อสอบบ่อยนะข้อเก้าเนี่ยนะครับ ต่อไปในข้อที่สิบการติดตามหลักสูตรมีความสำคัญในข้อใด การติดตามหลักสูตรมีความสำคัญในข้อใด กอไก่วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของหลักสูตรพูดถึงการวิเคราะห์ก็คือสวอตใช่ไหม ใช้ผลการประเมินเพื่อปรับปรุงคุณภาพผู้สอนนี่ขอไข่คอควายใช้เป็นตัวบ่งชี้ในการประเมินสถานศึกษาแล้วก็งองูครับปรับปรุงหลักสูตรให้มีความเหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน ลองตอบข้อสิบนะลองตอบข้อสิบนะครับดูซิว่าพวกเราจะ ตอบถูกกันหรือไม่ นะพยายามมาฝึกซ้อมกันนะฮะเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์ก็พยายามที่จะมามอบอะ มอบสิ่งดีให้กับพวกเราเนี่ยนะครับบางทีก็เรียกว่ายัดเยียดเลยนะต้องอ่านต้องอ่านต้องทำต้องฝึกฝนนะครับคำตอบในข้อที่สิบตอบข้อกอไก่นะวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของหลักสูตรนะครับ นะต่อไปในข้อที่สิบเอ็ดข้อใดเป็นหลักสูตรก็ถามว่าข้อใดเป็นหลักสูตรไหมคำถามสั้นๆคำถามสั้นๆนะว่าข้อใดเป็นหลักสูตรกอไก่การจัดทำแผนการสอนเป็นไหมหลักสูตรเป็นไหมขอไข่ร่างเอกสารการสอนคอควายเอกสารตำราที่ใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็งองูครับมวลประสบการณ์เรียนรู้ครับ อันไหนเอา ข้อที่สิบเอ็ดตอบไหนครับ ตอบสิบเอ็ดมานะตอบสิบเอ็ดนะครับตอนนี้มาถึงข้อที่สิบเอ็ดแล้วนะครับข้อใดเป็นหลักสูตร เขาถามหาความหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นในข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยพวกเราจะเห็นว่ามันเป็นแนวข้อสอบ นะถ้าใครเคยสอบครูผู้ช่วยเนี่ยนิยามของคำว่าหลักสูตรเนี่ยออกข้อสอบทุกปีเนาะนะบางทีก็ถามว่าข้อใดหมายถึงนิยามของหลักสูตรหรือหลักสูตรข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเพราะฉะนั้นเคยบอกพวกเราไปแล้วว่าหลักสูตรเนี่ยมันเป็นก้อนมวลประสบการณ์ที่จัดให้ผู้เรียนทั้งภายในห้องเรียน แล้วก็ภายนอกห้องเรียน เห็นไหมฮะนั่นก็คือนิยามของหลักสูตร แล้วก็ออกข้อสอบทุกปี นะพวกเราก็ต้องจำนะครับพวกเราต้องจำเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่สิบเอ็ดตอบข้อไหนครับตอบข้ององูนะก้อนมวลประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้นะครับถ้าจะยาวไปก็คืออะไรฮะที่เราจัดให้กับผู้เรียนทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนนะครับอันนั้นก็คือนิยามของคำว่าอะไรครับของคำว่าหลักสูตรภาษาอังกฤษใช้คำว่า curriculum นะครับจำให้ดีสังเกตพวกเราเลยนะฮะถ้าข้อไหนพวกเราตอบได้มั่นใจนะพวกเราจะตอบกันแบบถล่มทลายเข้ามาในในเพจอาจารย์โน้ตเนี่ยข้อไหนไม่ได้เนี่ยเงียบมิดซีรีเลย นะครับพยายามตอบมานะฮะพยายามตอบมา ต่อไปในข้อที่สิบสองฮะข้อใดเป็นองค์ประกอบของหลักสูตร ถามหาองค์ประกอบของหลักสูตร องค์ประกอบหลักสูตรอ่ะพวกเราทวนกันหน่อยนะ บางทีพวกเราก็ไม่ค่อยฟังอ่ะไม่ค่อยมีวินัย อ้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าพยายามเป็นคนที่ชอบอ้าง พยายามที่จะ ดำเนินการในแต่ละวันให้มันเป็นปกติ แม้มันจะมีภาระถาโถมมากมายเพียงใดก็แล้วแต่นะครับขอพวกเราได้มีวินัยในตัวเองมากๆนะอย่าพยายามไปอ้างมัน หลักสูตรเนี่ยมันมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดสี่ประการ ก็ให้จำเป็นภาษาอังกฤษว่าไงนะ Oxy O C C E เห็นไหม Oxy O มาจากคำว่า objective จุดประสงค์จุดมุ่งหมายถูกไหมครับ C ตัวแรกมาจากคำว่าอะไรครับ มาจาก content เนื้อหา นะครับ C ตัวที่สอง curriculum implementation การนำเอาหลักสูตรไปใช้ นะครับแล้วก็ E evaluation หมายถึงการประเมินหลักสูตร เพราะนั้นนี่คือองค์ประกอบของหลักสูตร หลักสูตรนี่มีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมดสี่ประการขาดในส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้นะฮะเหมือนกับตัวพวกเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยประกอบไปด้วยกายหนึ่งแล้วก็จิตหนึ่งถูกไหมอันเดียวกันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปจะเรียกว่ามนุษย์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่สิบสองก็ถามว่าอะไรข้อใดเป็นองค์ประกอบของหลักสูตรพวกเราก็พยายามไปดูว่าอะไรที่มันมีทั้งหมดสี่ตัว นะพวกเราก็พยายามไปดูว่าอะไรมันมีทั้งหมดสี่ตัวออกซี่เนี่ยนะฮะ อะไรบ้างที่มันมีทั้งหมดสี่ตัวเนี่ยนะ คำตอบในข้อที่สิบสองตอบข้อไหนครับตอบข้ององูนะฮะคำตอบข้อสิบสองก็ตอบข้ององู นะฮะ ในข้อที่สิบสามก็ถามว่าข้อใดเป็นขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตร ข้อใดเป็นขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตร เขาถามหาขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตรนะครับ อันนี้พวกเราเวลาที่มาตอบคำถามเนี่ย ไม่เอาการเมืองนะฮะ ไม่ต้องเอาการเมืองมาตอบหรือบางทีผมมีข้อสอบอยู่หน้าเพจเนี่ยพวกเราจะไปหยิบโยงกับเรื่องของการเมืองไม่ต้องเอามานะฮะมันคนละเรื่องกันไม่เกี่ยวกัน นะฮะบางทีมันก็ดูขวางหูขวางตาเนี่ยเราพยายามที่จะมอบในส่วนที่มันเป็นสารสนเทศที่มันจำเป็นจะต้องเอาไปใช้ในการสอบสำหรับพวกเราเนี่ยนะแล้วพวกเราก็ไปหยิบโยงในเรื่องของการเมือง หรือบางทีก็ มาแสดงคำพูดคำจาหยาบคายนะฮะ เราก็ต้องดีลีทออกจากเพจไป แบนออกจากเพจไป กลุ่มที่ไม่อยากฟังไม่ต้องเข้ามานะฮะ เอาเฉพาะคนที่เขาจะฟังก็ตั้งใจจะไปสอบ นะฮะจำให้ดีนะครับ สิบสามตอบข้อไหนฮะข้อใดเป็นขั้นตอนในการพัฒนาหลักสูตร คำตอบคือข้อคอควายนะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานก่อน ในการที่จะพัฒนาหลักสูตรนะฮะการพัฒนาหลักสูตรนี่มันจะมีอยู่สองฟังก์ชันอันแรกเลยก็คือว่ามันไม่มีหลักสูตรเดิมเลยนะเราก็ทำมันขึ้นมาใหม่กับอันที่สองเนี่ยมันมีแล้วแต่โดยปกติเนี่ยห้าปีเขาจะเคาะครั้งหนึ่ง ห้าปีเขาจะเคาะครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ แล้วทีนี้ก็ทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นะเพราะนั้นแล้วเนี่ยอันนั้นก็คือในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรทีนี้เรื่องเริ่มต้นในการพัฒนาหลักสูตรเนี่ยก็ไปเริ่มต้นที่ไหนฮะวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานก่อน พอวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานเสร็จเราก็ไปกำหนดจุดมุ่งหมาย กำหนดเนื้อหาแล้วก็ประสบการณ์ในการเรียนรู้นะครับการนำไปใช้แล้วก็การประเมินผลสุดท้ายมันจะมาจบที่การประเมินผลใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้าพวกเราทำข้อสอบเนี่ยไอตัวที่มันน่าจะตัดออกได้ก็คือกอไก่กับขอไข่ เห็นไหมมันไม่มีการประเมินในส่วนท้ายสักเท่าไหร่เลยแล้วก็รายละเอียดมันน้อยไปในข้อกอไก่เห็นไหมครับเพราะนั้นคำตอบในข้อนี้ตอบข้อคอควายนะ ต่อไปข้อที่สิบสี่ หลักสูตรแม่บทระดับชาติคือหลักสูตรอะไร อันนี้ข้อนี้ง่ายหลักสูตรแม่บทระดับชาติก็คือหลักสูตรที่บรรจุความจำเป็นที่ทุกคนในประเทศไทยต้องรู้เหมือนกันหมด นะฮะคำตอบข้อสิบสี่ก็คืององูนะฮะทุกคนในประเทศจะต้องรู้เหมือนกันหมด สิบห้าหลักสูตรท้องถิ่นคือหลักสูตรตามข้อใดหลักสูตรท้องถิ่นคือหลักสูตรตามข้อใดครับข้อที่สิบห้า คำตอบก็คือข้อกอไก่ไหมหลักสูตรย่อยที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง นะครับ ข้อที่สิบหกครับ ในการนำผลการดำเนินการของหลักสูตรหนึ่งไปเปรียบเทียบกับผลของหลักสูตรอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันเป็นการกำหนดเกณฑ์ประเมินแบบใดกอไก่เกณฑ์สัมบูรณ์ขอไข่เกณฑ์สัมพัทธ์คอควายเกณฑ์โมเดลความงอกงามแล้วก็งองูครับเกณฑ์เชิงปริมาณ ตอบข้อไหนครับ ข้อที่สิบหก ตอบข้อขอไข่นะเกณฑ์สัมพัทธ์สังเกตว่าข้อไหนถ้าไม่ได้เนี่ยไม่มีไม่มีใครตอบอะนะแต่ถ้าข้อไหนได้ก็จะพากันตอบแบบถล่มทลายเลยนะครับ สิบเจ็ด จากกรณีตัวอย่างในการประเมินหลักสูตรในเรื่องของการประเมินหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตวิจัยและประเมินผลเป็นการประเมินหลักสูตรในลักษณะใด อันนี้ยกตัวอย่างไว้ที่มหาวิทยาลัยนะฮะบางทีก็จะยกตัวอย่างที่สพทก็ได้ คำตอบ ในข้อที่สิบเจ็ดตอบข้อไหนครับ ตอบข้ององูนะฮะหลังใช้หลักสูตรนะครับสิบแปดข้อใดคือรูปแบบการประเมินหลักสูตร นะฮะ ข้อใดคือรูปแบบการประเมินหลักสูตรโดยอิงจุดประสงค์ สิบแปดตอบข้อไหนครับ ตอบข้อกอไก่นะฮะรูปแบบการประเมินตามหลักสูตรของไทเลอร์ สิบเก้ารูปแบบการประเมินหลักสูตรของอันคินในด้านของการประเมินรับรองหลักสูตรเปรียบได้กับด้านใดของรูปแบบในการประเมินหลักสูตรของสตัฟเฟอร์บีนครับ สิบเก้าตอบข้อไหนครับตอบกระบวนการไอตัวที่มันเหมือนกันของคนสองคนเนี่ยคือกระบวนการนะฮะ process นะครับ ข้อยี่สิบในการวางแผนการประเมินหลักสูตรข้อใดมาจากคำว่าประเมินอะไร ตอบข้อไหนครับ ตอบการประเมินหลักสูตรว่าบรรลุจุดประสงค์หรือหลักสูตรมากน้อยเพียงใดนะครับบางข้อจะไปไวสืบเนื่องจากว่าพวกเราลงทะเบียนรับเอกสารออนไลน์แล้วเนี่ยพวกเราทำแล้วเชื่อมั่นว่าพวกเราทำแล้วเนี่ยนะครับนะข้อยี่สิบเอ็ดข้อใดเป็นความหมายของหลักของการเรียนรู้ข้อยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อที่มักจะออกข้อสอบอยู่บ่อยครั้งนะครับถามหานิยามของการเรียนรู้ในการเรียนรู้เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างถาวรถูกหรือไม่นะฮะเพราะนั้นคำตอบในข้อที่ยี่สิบเอ็ดตอบข้ององู นะตอบข้ององูนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมนะแล้วก็กระบวนการในการเรียนรู้แล้วก็ผลการเรียนรู้นะครับ ยี่สิบสองข้อใดคือองค์ประกอบที่ทำให้บุคคลเกิดการเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ยี่สิบสองตอบข้อไหน ตอบข้ององูถูกทุกข้อนะนานๆทีพวกเราจะเจอข้ององูแล้วมันถูกทุกข้อนะครับยี่สิบสามข้อใดเป็นความหมายของการเรียนรู้ครับข้อใดเป็นความหมายของการเรียนรู้ครับคำตอบคืององู กระบวนการเรียนรู้และผลการเรียนรู้นะครับ ต่อไปในข้อที่ยี่สิบสี่ ข้อใดคือองค์ประกอบการเรียนรู้ ข้อใดคือองค์ประกอบการเรียนรู้ ถูกทุกข้อเลย สิ่งเร้า ก็ใช่แรงขับก็ใช่การตอบสนองก็ใช่นะครับ ยี่สิบห้าออซูเบลอธิบายว่าการเรียนรู้ที่ดีก็คือการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ซึ่งจะเกิดขึ้นได้เมื่อบุคคลสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่เรียนรู้ใหม่กับสิ่งที่เรียนรู้มาเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับครูในข้อใดสอนตามความเชื่อของออซูเบล คำตอบข้อยี่สิบห้าตอบข้อไหนครับงองูนะฮะครูขาวสร้างความเข้าใจเชื่อมโยงระหว่างความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ นะหลักการของออซูเบลเนี่ยเก่ากับใหม่ต้องสามารถที่จะหยิบโยงหากันได้นะครับนะฮะมีประสบการณ์ในอดีตพอเจอปัจจุบันลักษณะเคสเดียวกันเนี่ยพวกเราก็จะรู้วิธีละรู้ทางหนีที่ไล่นะครับยี่สิบหกนักเรียนในชั้นเรียนของครูสดสวยมีวิธีมีฐานะยากจน ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาหากท่านเป็นครูสดสวยจะใช้ทฤษฎีของนักจิตวิทยากลุ่มใดในการแก้ปัญหานักเรียนครับ ตอบมนุษย์นิยมนะเห็นคุณค่าของมนุษย์นะครับ ยี่สิบเจ็ดรูปแบบในการจัดการเรียนรู้มีความแตกต่างอย่างเด่นชัดจากวิธีการในการจัดการเรียนรู้ตรงจุดใด ยี่สิบเจ็ดตอบข้อไหนฮะ ตอบกอไก่นะการนำเอาแนวคิดเอาทฤษฎีสำคัญสำคัญเนี่ยมาใช้เป็นรากฐานนะทางความคิดในการพัฒนาให้เกิดความสร้างสรรค์นะครับยี่สิบแปดวิธีการเรียนรู้ที่ไม่เป็นวิธีการในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทผู้เรียนคือข้อใด ตอบงองูนะครับ นะวิธีการในการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนโปรแกรมนะครับ ข้อที่ยี่สิบเก้า ข้อใดกล่าวสอดคล้องกับความหมายของการเรียนรู้นี่หานิยามอีกแล้วแนวข้อสอบยี่สิบเก้าเนี่ยออกข้อสอบบ่อยนะครับถามหาแนวนิยามนะครับ คำตอบในข้อยี่สิบเก้าตอบข้อไหน ตอบข้อขอไข่ นะตอบข้อขอไข่นะครับสามสิบข้อใดคือความเชื่อพื้นฐานของการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ในมาตรายี่สิบสองด้วยของพรบการศึกษาแห่งชาติถูกไหมฮะเพราะนั้นคำตอบข้อสามสิบตอบกอไก่นะฮะทุกคนมีความแตกต่างกันแต่เรียนรู้ได้เหมือนกันนะครับสามสิบเอ็ดถ้าหลักสูตรเปรียบเสมือนกับรถแล้วความหมายของหลักสูตรเปรียบเสมือนอะไรสามสิบเอ็ดก็เห็นเป็นแนวข้อสอบอยู่บ่อยครั้งนะครับเราต้องจำนะ สามสิบเอ็ดตอบอะไรครับคือพวงมาลัย และบังคับทิศทางถูกไหม สามสิบสองถ้าเรือหางยาวเปรียบเหมือนกับหลักสูตรแล้วหางเสือเรือเปรียบเสมือนกับอะไรสามสิบสองก็ออกข้อสอบบ่อยนะครับจำให้ดีนะครับ คำตอบในข้อที่สามสิบสองตอบข้อกอไก่ความมุ่งหมายนะครับ สามสิบสามแบบเรียนแบบเรียนเล่มแรกของไทยมีชื่อว่าอะไร จินดามณีนะครับจินดามณีต้องดูอเจ้าใช่ไหมจำได้หรือเปล่า สามสิบสี่ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางห้าหนึ่งครับ ลักษณะอันพึงประสงค์มีกี่ข้อตอบก่อน มีแปดข้อ นะรักชาติศาสตร์กษัตริย์ซื่อสัตย์มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงมุ่งมั่นขยันทำงานรักความเป็นไทยมีจิตใจสาธารณะเพราะนั้นก็ถามว่าข้อใดที่ไม่ใช่คำตอบในข้อที่สามสิบสี่ตอบข้อไหนครับตอบ มีคุณธรรมจริยธรรม สามสิบห้าข้อใดไม่เป็นการจัด ระดับการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางครับ ตอบกอไก่นะ ปฐมวัยนะครับ สามสิบหก ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานหากนักเรียนไม่ผ่านรายวิชาจำนวนมากแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นปัญหาในการเรียนในระดับชั้นที่สูงขึ้นไปใครมีบทบาทสำคัญในการพิจารณาให้เรียนซ้ำชั้นครับ คำตอบคือใครครับคณะกรรมการสถานศึกษาที่แต่งตั้งขึ้นมานะครับ สามสิบเจ็ดการจัดเวลาเรียนระดับชั้นใด จัดเวลาเรียนเป็นรายปีรายปี ตอบ ประถมถูกไหมห้าหนึ่งเนี่ยประถมจัดรายปี สามสิบแปดความมุ่งหมายของการจัดการศึกษาระดับชาติดูได้จากอะไรครับ ก็ดูได้จากแผนการศึกษาแห่งชาตินะขอไข่นะครับ สามสิบเก้า การกำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของหลักสูตรแกนกลาง เพื่อมุ่งให้เกิดสิ่งใดต่อไปนี้ครับ ตอบขอไข่นะฮะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ ข้อสี่สิบ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกำหนดเวลาเรียนนี่ของเก่าในหลักสูตรห้าหนึ่งนะข้อสี่สิบเน้นนะครับว่ามันเป็นของเก่าในหลักสูตรห้าหนึ่ง คำตอบคือข้อคอควาย นะฮะอันนี้ไม่ถูกต้องจริงๆจะต้องมีการกำหนดที่ชัดเจนนะครับ นะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจน เอาละครับวันนั้นในค่ำคืนนี้จะขอไว้ที่สี่สิบข้อนะฮะแล้วก็อีกสี่สิบห้าข้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในวัน ตามเวลานัดหมายนะฮะตามแปลนของพวกเรานะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วก็จะได้รับเอกสาร ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถติดต่อรับลงทะเบียนได้นะผ่านอย่างเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์เนี่ยนะครับก็มีรายละเอียดขึ้นข้างหน้านะตามนี้นะครับอันนี้สำหรับใครที่จะลงทะเบียนนะครับแล้วก็ให้อ่านหนังสือกันให้มากๆนะ บางทีเวลาที่พวกเรายังมีอยู่เนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเรามากๆในการที่ทั้งจะทำงานด้วยแล้วก็อ่านหนังสือไปด้วยเนี่ยนะครับนะทั้งหมดทั้งปวงเราทำเพื่ออะไรทำเพื่ออนาคตไง นะถ้าพวกเราตอบความหมายของอนาคตของพวกเราได้ชัดเจนนะครับไม่ลืมก้าวแรกที่พวกเราก้าวเข้ามา คำตอบมันก็ชัดในการกระทำในแต่ละวันของพวกเรา ไอ้นี่พวกเราเล่นไม่เอาอะไรเลยไม่ใส่ใจนะครับเพราะนั้นเอาใหม่นะ อดีตที่ผ่านมามันเป็นครูที่สอนเราได้ดีที่สุดนะครับนะก้าวต่อก้าวขอให้มีความมั่นคงไม่ต้องไปเร็วครับก้าวอย่างช้าๆแต่ให้ทุกก้าวมันปักลงไปอย่างมั่นคงนะครับสู้ๆนะฮะแพ้เป็นฐานผ่านเป็นเพชรไม่ถึงก็ต้องขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันสำหรับเพจอาจารย์โน๊ตติวเตอร์ในค่ำคืนนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ